ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราจะมาเตือนท่านผู้ชมกันนิดนึงครับว่าราศีไหนช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายปีแล้วบางคนเงินขาดมือบ้างอะไรบ้างเนี่ยไปขอหยิบยืมคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีราศีไหนบ้างที่ต้องระวังถูกหลอกยืมเงินนะครับ อาจจะแบบเดือดร้อนไม่จริงนะครับหรือว่าเอาไปทำอะไรที่แบบ ใช้จ่ายในเชิงฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีราศีไหนบ้างเราลองมาดูกันนะครับ ราศีแรกเลยที่ต้องระวังถูกหลอกยืมเงินนะครับได้แก่ชาวราศี เมษครับชาวราศีเมษให้ระวังนิดนึงนะครับดวงดาวการเงินของคุณอาจจะถูกครอบคลุมครอบงำด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไว้วางใจความเชื่อใจจากเพื่อนจากญาติสนิทมิตรสหายครับตรงนี้อาจจะมีญาติหรือว่าเพื่อนเนี่ยมา ออขอหยิบยืมเงินคุณนะครับอาจจะเหมือนกับว่าบอกว่ามีเรื่องสำคัญอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาอาจจะทุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดขึ้นไปเป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็คุณจะต้องฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์ เยอะๆนิดนึงนะนะครับส่วนการจะให้ความช่วยเหลือหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวคุณแล้วกันแต่บอกไว้ก่อนว่ามันมีเกณฑ์ถูกหลอกลวงนะครับเรื่องของการหยิบยืมเงินกันนะครับ ให้ไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างไรนะครับของชาวราศีเมษนะครับ อีกราศีหนึ่งนะครับที่ต้องระวังถูกหลอกยืมเงินนะครับได้แก่ชาวราศี เมถุนครับชาวราศีเมถุนตรงนี้หรือว่ามิถุนเนี่ยนะครับจะเน้น บุตรบริวารหรือว่าลูกน้องก่อนนะใครที่มีลูกน้องอ่ะนะครับใครที่มีลูกน้องบางทีลูกน้องโทรมาบอกว่าเฮ้ยเงินขาดเงินไม่มีนะครับ ค่ารถรถเสียน้ำมันหมดอย่างงู้นอย่างนี้จุกจิก จิปาถะหยิบย่อยไปหมดเลยนะครับการทำงานสะดุดมีปัญหาอุปสรรคเพราะว่าขาดเงินถอดทองอะไรเงี้ยเป็นต้น ใครที่มีลูกน้องบริวารเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องเชิงนี้จากลูกน้องบริวารใครไม่มีลูกน้องอาจจะเป็นบุตรหลานก็ได้นะครับที่จะมาขอหยิบยืมเงินคุณเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับคุณก็ต้องพิจารณาให้ดีว่ามันใช่เรื่องจริงไม่จริงอย่างไรมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนสำคัญไม่สำคัญการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณนะจะให้หรือไม่ให้อย่างไรนะครับ ชั่งใจชั่งน้ำหนักด้วยเหตุด้วยผลให้ดีนะครับการตัดสินใจสุดท้ายอยู่ที่ตัวเรานะครับเพียงแค่เตือนไว้เฉยๆว่ามันมีโอกาสถูกหลอกยืมเงินนะครับอาจจะจริงก็ได้อย่างที่ผมบอกหรืออาจจะจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ไปพิจารณาดูให้ดีนะครับมีเกณฑ์อยู่นะฮะ ราศีสุดท้ายนะครับที่ต้องระวังถูกหลอกยืมเงินนะครับ ได้แก่ชาวราศี พิจิกครับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ จะเน้นเรื่องของคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนทั้งหลายนะครับที่เขาจะเหมือนกับว่าขอเงินไปก่อนหลอกลวงเงินคุณไปหรือว่าขอหยิบยืมเงินคุณไปก่อนนะครับขอกักขออะไรงี้ไว้นะครับคุณก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับบางครั้งมันจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกปฏิเสธไม่ได้ก็มีนะครับตรงนี้คุณต้องหาทางเผื่อไว้หาทางแก้ไขเอาไว้นะครับแล้วก็รอบคอบรัดกุมมากๆเลยนะครับทั้งสามราศีนี้ก็มีข้อแตกต่างกันไปนะครับให้พิจารณาให้ดีแล้วกันในช่วงปลายปีนี้ก่อนจะให้ใครหยิบยืมเงินนะครับขอให้โชคดีนะครับคนทั้งสามราศีนี้นะครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงพอดีเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการตลอดสองชั่วโมงครับพบกับรายการผ่าดวงรับทรัพย์ได้ในวันจันทร์และวันพุธ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสถานี thaithai ทรูวิชั่นส์สามร้อยห้าสิบแปดครับ วันนี้ผมอาจารย์ทิพยานศาสตร์แห่งไพ่พรหมยานต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ